สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมนะครับ Doi Matters นะครับผม ก็หายไปหลายวันเลยนะฮะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะฮะก็เลย ต้องไปหาหมอหน่อยนะฮะ เพราะว่าน้ำในหูมันไม่เท่ากันนะฮะ เวลาผมจะเดินหรือว่า ทำอะไรนะครับมันจะเซนะครับมันจะทำให้เดินลำบากนะครับผม ก็เลยไม่ได้เข้าป่านะครับผมก็วันนี้ก็มาเจอกันนะฮะ โอเควันนี้เราอยู่กันที่ป่าแห่งหนึ่งนะฮะ อ่าก็ มาเดินป่าเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมหา ต้นไม้ที่ปลูกเปได้นะฮะ นี่ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผม ตอนนี้ผมกางเปเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ย ฮะ ก็จะเป็นต้นไม้นะฮะเรียกว่าต้นไม้ต้นนี้ ฝนมันเพิ่งตกนะฮะเพราะว่าทำให้ ต้นไม้แล้วก็ไอ้พวกนี้มันชื้นๆนะฮะ อาจจะทำให้ ก่อไฟยากนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยครับผ้าใบกางไว้ข้างบนนะเนาะ ครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้นี่ครับ กางผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ น่าจะกางฝนอะไรได้อยู่นะครับวันนี้ เพราะว่าครึ้มครึ้มครึ้มฝนนะฮะ อ่าเหมือนว่าฝนจะตกแต่ว่า เมื่อกี้ฝนมันตกนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นมา ก่อนที่จะเดินเข้ามาในป่านะครับฝนเมื่อกี้มันตก ก็กางผ้าใบเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ ครับเพื่อนๆครับป่าแถวนี้มัน ต้นไม้ไม่ได้อ่าขึ้นติดกันแล้วก็รกมากนะครับก็พอที่จะเดินหาฟืนอะไรได้ ได้ง่ายนะฮะไม่ได้ยุ่งยากนะฮะเท่าไหร่ ก็ ช่วงนี้มันก็ อ่าอากาศเริ่มเย็นๆนะฮะอ่าตอนนี้ก็ บนดอยนะฮะตอนนี้ อุณหภูมิประมาณสักยี่สิบองศานะฮะตอนนี้ ก็เย็นใช้ได้เลยนะครับ อ่าขนาดตอนกลางวันนะฮะตอนนี้อุณหภูมิยี่สิบองศานะฮะ อ่าตอนนี้มัน เย็นๆแล้วนะฮะไม่ได้ไม่ใช่ตอนเช้าๆเนาะ แต่ว่าอุณหภูมิก็ประมาณยี่สิบองศานี้ก็ถือว่าเย็นใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยวมันดูบริเวณป่าแถวนี้นะว่า มัน นี่นะฮะเนี่ย มันไม่ได้รกมากนะครับป่าพวกนี้ อ่ามันเป็นป่าเขตหนาวนะฮะหน้าหนาวไม่ได้รกมาก พอที่จะเดินหาฟืนอะไรได้นะฮะ โอเคเดี๋ยว ไปที่เปเราดีกว่านะฮะ ก็บนดอยอย่างนี้นะครับในป่าอย่างนี้นะครับ มันเงียบมากเลยนะฮะแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะ อ่าแล้วก็มีได้ยินเสียงนกเสียง สัตว์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ฟังแล้วลื่นหูดีครับผม ครับเพื่อนๆครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ได้ หลับพักผ่อนนะฮะ ประมาณสักชั่วโมงได้มั้งฮะ ตอนนี้ก็ตื่นมาแล้วนะฮะตื่นมาแล้วก็ กะว่า จะก่อไฟนิดหน่อยนะฮะเพราะว่า ตอนนี้มันค่ำมากแล้วนะฮะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะฮะ อีกอย่างก็ยังไม่ได้กินอะไรแล้วนะฮะจะก่อไฟคลายหนาวหน่อยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวก่อไฟกันดีกว่านะครับ อากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะฮะ ผมต้อง <laughs> หาเออทำ ที่ก่อไฟนะฮะเพราะว่า เมื่อกี้ไม่ได้ทำนะฮะมันมืดแล้วก็ต้องเปิดไฟ ทำเลยนะฮะ เอาไว้คลายหนาวนะฮะมัน อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ เย็น เย็นใช้ได้เลยครับตอนนี้ ฉะนั้นผมต้องทำให้ ร่างกายอบอบอุ่นขึ้นนะฮะ ครับตอนนี้ผมก็ได้ก่อไฟแล้วนะฮะแต่ว่า ไฟยังลุกไม่ดีนะฮะ ต้องรออีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าเชื้อมันชื้นๆนะฮะ เชื้อไฟมันไม่แห้งเท่าไหร่นะฮะ เพื่อนๆครับ ปัญหาของผมตอนนี้คือไฟมันไม่ติดนะฮะ เชื้อมัน มันชื้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆเกาะนะฮะควันมันเยอะมากเลยนะฮะตอนนี้ผมต้องค่อยเป่าให้มันติดนะฮะ มัน เชื้อมันยังแห้งไม่ดีนะฮะ ไฟนี้ต้องก่อนะฮะเพราะว่า คลายหนาวได้นะฮะแล้วก็ช่วยไล่พวกสัตว์ร้ายด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องก่อให้มัน ไฟมันลุกนะฮะ ครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้เกาะไฟนะครับ ติดแล้วนะฮะแต่ว่ามันลุกไม่ดีเลยนะฮะไฟ เห็นไหมฮะ แต่ว่าผมมีไฟอันนี้นะฮะ มันทำให้สว่างและมองอะไรเยอะขึ้นนะฮะ แต่ไฟกองนะฮะก็แก้หนาวได้อยู่นะฮะ อากาศ ก็ เย็นใช้ได้แล้วนะฮะ เย็นพอสมควรนะฮะ แต่ว่ารู้สึกหิวข้าวนิดหน่อยนะฮะ ก็วันนี้ไม่ได้มาทำอาหารอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็เอาเครื่องดื่มอะไรมานะฮะชิวๆนะฮะ ไม่ได้ทำอาหารอะไรเลยนะฮะ ก็ไม่ได้หิวมากนะครับเดี๋ยวว่าจะ อ่าขอชง อะไรกินสักนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยน่าจะลองท้องได้อยู่นะฮะ พอดีผม เอาต้มน้ำน้ำร้อนไว้นะฮะใส่ในกระติกน้ำนี่นะฮะมันเก็บความร้อนได้นะฮะอันนี้ เพราะฉะนั้น เวลาเราจะกินอะไรก็สามารถชงได้เลยฮะไม่ต้องต้มน้ำนะฮะ ก็ง่ายดีนะฮะสะดวกดีนะฮะเป็นแก้ว อ่ามันใส่ทั้งน้ำแข็งแล้วก็ น้ำน้ำร้อนได้นะฮะสามารถที่จะใส่ได้นะฮะ ร้อนมากครับ อืมหกใจผมนะฮะ ร้อนร้อนร้อน นี่นะครับ ก็คืนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรกินนะฮะ กินอันนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้หิวมากครับ มีมีใช้ <laughs> ใช้อันนี้ไปก่อนนะฮะ อืม กินรองท้องไปก่อนนะฮะ เพราะว่าผมไม่หิวนะ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรกินที่จริงผมเอา อาหารอาหารสำเร็จรูปมานะฮะ พวกมาม่านะฮะแต่ว่า ยังไม่ได้ทำกินนะฮะ เพราะว่าไม่ได้หิวด้วย อากาศเย็นๆนี้นะครับดื่มน้ำอุ่นๆนะฮะ ทำให้ร่างกายมันอุ่นขึ้นนะฮะ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะฮะ อากาศก็เย็นๆนะฮะ แต่ยังไม่ได้เย็นมากนะครับ เย็นกำลังดีนะฮะ ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับ ตอนนี้นะครับ อากาศเย็นประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้เย็นมากครับ เพื่อนครับ ตอนนี้ผมต้อง เอาหัวมาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ ควันมันมาฝั่งโน้นฮะ ทำให้ผมหายใจไม่ออกลำบากนะฮะ แต่ว่าไฟมันก็ลุกดีแล้วนะฮะ ทำให้ อุ่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะฮะ ก็ผิงไฟไปก่อนนะฮะ ก็ยังยังไม่หลับนะฮะ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ปิดไฟนะฮะ เพื่อที่จะประหยัดไฟไว้นะฮะ เพราะว่า เหมือนไฟมันใกล้หมดแล้วนะฮะ มันไม่สว่างแล้วนะ ก็เลยใช้ไฟ ที่ก่อนเลยกันนะฮะ แล้วก็ฟังเพลงไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ไฟก็ลุกดีแล้วนะฮะ ผมปิดไฟที่เป็น แอล อี ดี แล้วนะฮะ มันสว่างจ้าไปหน่อยนะฮะ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างก็ ดึกแล้วด้วยนะฮะ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ เนี่ยครับ หมอกมันลงหนามากเลยนะฮะเนี่ย เนี่ยหมอกมันลงนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าตอนเช้าพรุ่งนี้มันจะลงอีกหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าลงเยอะนะฮะ ลงหนาอยู่นะฮะเนี่ย เนี่ย นะฮะ ไม่ใช่ควันนะ ควันก็อยู่ส่วนนี้นะ อันนี้มันจะมีหมอกลงตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็ตอนนี้มันดึกแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมก็จะหลับแล้วนะฮะ ครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะหลับแล้วนะฮะ ก็อากาศก็เย็นมากแล้วตอนนี้ ประมาณสัก สิบหกสิบเจ็ดองศานะฮะ ยิ่งหนาวก็อากาศก็ยิ่งเย็นนะฮะ แล้วก็มีหมอกลงด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะหนาวประมาณเท่าไหร่นะฮะ โอเคนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะฮะ หลับฝันดีนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับฝันดีครับผม ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เห็นไหมครับ หมอกลงเต็มมากเลยนะตอนเช้าๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อากาศเย็นใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ประมาณสัก สิบห้าสิบหกนะฮะเย็นโอเคเลยนะครับ หมอกหนามากเลยครับตอนนี้ ก็ได้บรรยากาศได้ฟิลไปแบบนึงครับผม ครับตอนนี้ก็กินน้ำอุ่นนะฮะก็ช่วยทำให้อุ่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้เก็บอ่าเปลแล้วก็ผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้เวลาที่ผมจะต้อง <laughs> กลับแล้วนะครับก็ เดี๋ยวดับไฟกันนะฮะไฟให้มัน ให้มันเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ นี่เคลียร์เคลียร์กัน ก็ยังไงก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ ดูคลิปจนจบนะครับผม ก็ยังไงใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะฮะ อ่าปลอดภัยจากโควิดนะครับผมขอให้รักษาสุขภาพดีๆนะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องลาแล้วนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ บ๊ายบายครับผม